ปัดปัดปัดไก่ก็เป็นตาแซ่บแท้ ข่อยเองแล้วข่อยอยากกินไก่ไปแต่นาน
สวัสดีค่ะ
เย็นก็เย็นถ้ามาเอ้า สวัสดีค่ะเจ้าเจ้าเชียร์และก็แอดมินด้วยนะคะแหม
ค่ะ
มาเจอกันวันนี้จะตกใจว่าแม่ยายหนุ่ยเป็นผีปอบมาหากินไก่ว่าแม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ชาวโซเชียลวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทักกันก่อนนะไม่รู้ว่าเสียงโอเคดังหรือเปล่าขอเช็คก่อนนะชาวโซเชียลมากันหรือยังเอ่ย อืมโอเคโอเคได้กดไลค์กดแชร์แกนะคะก็ตายเห็น เห็นสันแขนตัวเองนี่ล่ำมากเลยนะคะในกล้องเนี่ย <laughs> ช่วงนี้กินดีอยู่ดีนะคะเจ้าเจ้าเชียร์ขอบคุณที่เข้ามาเจ็ดท่านในตอนนี้เนี่ยนะคะวันนี้พามาดูไก่ปรุงรสเกรดส่งออกที่สุนีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะวันนี้ทำไมถึงพามาตรงนี้เพราะว่าตอนนี้ชาวโซเชียล ดูที่แอดมินโพสต์ที่ที่เพจสุนีอ่ะตอนนี้เขาเริ่มแบบว่าที่กรุงเทพอ่ะหนักหนาอยู่นะคะหลายคนก็ฟังข่าวอยู่เนาะสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะเริ่มที่จะมีการแบบกักตัวกักตัวเสร็จแล้วมันก็ต้องตามด้วยการกักตุนใช่ไหมคะชาวโซเชียลกักตุนของอันนี้ถ้าเป็นของสดของอะไรอ่ะมันก็แบบอยู่ไม่ได้แบบสองสามวันนี้มันก็เน่าก็อะไรเนาะต้องรีบกินแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราอยากจะแนะนำเนี่ยเรามีแบบนี้ค่ะกักตุนได้นานเป็นปีๆชาวโซเชียลตรงนี้ก็อยากจะแนะนำถ้าเราอยากจะแบบว่า อยู่ในช่วงกักตัวอยู่บ้านเก็บตัวอยู่บ้านปลอดภัยปลอดเชื้อเราก็ต้องซื้ออะไรที่มันแบบว่า เก็บไว้ได้นานแล้วก็อร่อยด้วยก็เลยอยากจะแนะนำเป็น เนี่ยแหละค่ะไก่ปรุงรสเกรดส่งออกของสุนีซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราเอามาขายที่นี่นะคะดังนั้นมาดูกันว่ามันมีไก่อะไรบ้างเลยให้ดูให้รูปก่อนดูรูปก่อนไก่ทอดเคนตักกี้เนี่ยอันนี้อันนี้คนยุโรปชอบกินนะคะไก่เนี่ย Golden Wing ปีกไก่อบซอสญี่ปุ่นอันนี้ญี่ปุ่นชอบกินนะส่งออกที่ต่างประเทศได้ไปญี่ปุ่นด้วยในยุโรป chicken ในไก่ยุโรปชัดเจนเลยนะคะคนยุโรปสวีเดนนะก็ชอบเนี่ยไก่ chicken salad อันนี้อันนี้เอาไปทานสลัดรับประทานได้เลยนะคะแล้วก็อันนั้นเป็นไก่รวมมิตรนะคะเดี๋ยว <laughs> เนี่ยก็มารวมกันตรงเนี้ยเนี่ยก็มาทีนี้มาดูมาดูที่เราแพ็คไว้นี่นะคะที่เปิดเลย เนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เนี่ยเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยพามาดูที่แบบว่าสุกแล้วอ่ะพามากินตรงเนี้ยอันเนี้ยเป็นไก่เคนตักกี้ไก่เคนตักกี้ chicken อันนี้ค่ะอันนี้ส่งออกที่ยุโรปนะคะแถวสวีเดนอันเนี้ยก็จะชอบคน ยุโรปจะชอบกินตัวนี้มันง่ายอะไรนะมะง่ายมากเลยเพราะว่ามันกึ่งสุกแล้วเห็นไหมก็สีมันจะเหลืองๆแล้วนะคะโซเชียลนี่เวลาเราไปทำรับประทานก็คือทอดแน้ำน้ำมันร้อนๆไม่เกินแปดนาทีมันจะสุกเลยทันทีคือมันสุกแล้วละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยทอดอีกนิดนึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะพร้อมทานและมันเก็บได้นานเป็นปีๆนะคะเนี่ยนี่คือวันผลิตเห็นไหมเดือนกรกฎาเนี่ยควรบริโภคก่อนก่อน
เดือนนี้
เออเออ
วันที่สองเดือน
เนี่ยวันที่สองเดือนนี้แล้วปีสองพันยี่สิบเอ็ดเห็นไหมคะเก็บไว้ เนี่ยถึงปีสองพันยี่สิบสองอ่ะ เก็บได้เป็นปีโซเชียลเวลาที่ซื้อส่งไปให้คนต่างจังหวัดนะอย่างคนกรุงเทพอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเราถ้าเราแกะซองแล้วอ่ะตัดซองแล้วแล้วเอาไปเอาไปทอดสักชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ย เราก็ แพ็คไว้ดีๆอ่ะเก็บซองมุ้งไว้ดีๆแล้วก็ใส่ในช่องฟรีซนะคะเก็บได้เป็นปีเหมือนกันแกะแล้วก็ยังเก็บได้เป็นปีนะคะตัวเนี้ยจริงๆตัวเนี้ยแล้วก็ส่งไปต่างประเทศด้วยเนี่ยแล้วก็ขายให้คนไทยแล้วด้วยซึ่งจะบอกว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียวนะขายอะ Sunee Supermarket ที่นี่ที่เดียวไม่มีที่อื่นจริงๆคนอุบลนะโชคดีมากแต่คนต่างจังหวัดอยากทานก็ต้องให้คนอุบลนะส่งไปให้เนี่ยซื้อมาจากเนี่ยส่งเคอรี่ตอนนี้เคอรี่เขารับอยู่นะคะทั่วประเทศยังรับอยู่คุณลูกค้าเคอรี่ดีต่อใจที่สุดตอนนี้ลูกค้าหลายคนแบบโอ้ไปส่งเคอรี่ตึกสุนีไปกรุงเทพเยอะมากตอนนี้เคอรี่เปิดทุกวันนะคะใช้บริการได้ไหนๆก็แนะนำเคอรี่สักหน่อยนะคะ <laughs> อยู่ตึกสุนีชั้นหนึ่งใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงทุ่มหนึ่งนะคะเจอเชียร์อันนี้อ่ะอันนี้ไก่ไก่ Kentucky Chicken ใช่ไหม ทีนี้ก็จะมา
มีเอฟ ซี ทักทายมานะคะ
ใครใครทักทายนะคะ
คุณนายสเปิร์มค่ะบอกว่าเอ
อุ้ยกูตาย
ฟ ซีครับ
เดี๋ยวนะคะแอดมินพูดชื่อถูกหรือเปล่า คุณนายสเปิร์มเลย <laughs> นี่ก็คงไม่ต้องแปลน่ะเนาะว่าสเปิร์มแปลว่าอะไร
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณนะคะ คุณนายสเปิร์ม แต่ว่าเอ๊ะทำไมที่จอ MC นุซี่ไม่เห็นมีคุณนายสเปิร์มเลยอ่ะ
น่าจะยังไม่อัปเดตอะค่ะ
ไม่คุณอ่ะทักทายว่าอะไรนะคะแอดมินมัวแต่หัวเราะ อุ้ย เอฟ ซี ครับอ๋ออ๋ออ๋อนายสเปิร์มนึกว่าเป็นคุณนายคุณนายสเปิร์ม
ใช่ค่ะ
<laughs> นายโอ้นายสเปิร์มโอเคขอบคุณนะคะสเปิร์มยังว่างอยู่เนาะ <laughs> แซวเล่นเอามาดูไก่ต่อไปอุ้ยตายทำไมนี่มันเปิดยากนะอ่ะหนุ่มๆคะมาช่วยมาไงหนุ่ยนะคะ เปิดเปิดเปิดนิดนึงนะคะเอออู้แต่ใช้พลัง <laughs> อ่ะไก่ต่อมานี่ไก่อันนี้นะชาวโซเชียลขายดีที่สุดนี่ค่ะ Golden Wing ปีกไก่อบซอสญี่ปุ่นอันนี้คนญี่ปุ่นชอบมากเลยส่งออกญี่ปุ่น ตลอดเวลาตัวเนี้ย Golden Wing เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของปีกไก่นะคะปีกบนไก่แล้วเอามาทอดอันนี้ก็เหมือนการสุกแล้วประมาณ เจ็ดสิบเป ปอร์เซ็นต์ เอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆนี่แนะนำถ้าเป็นน้ำมันเป็นน้ำมันปาล์มนะแต่เช่นมันปาล์มจะอร่อยมากแต่ส่วนนี้ก็มีขายน้ำมันปาล์มอ่ะเออราคาก็ไม่แพงเนี่ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ก็เนี่ยทำกินง่ายๆเห็นไหมเขาจะมีวิธีบอกในการทำนะคะไมโครเวฟก็ได้ ไมโครเวฟเนี่ยใช้เวลาประมาณสามถึงสี่
หม้อทอดไร้น้ำมัน
นาทีเออหม้อทอดและน้ำมันก็ได้เนี่ยสิบนาทีเห็นไหมถ้าทอดนะถ้าทอดเอาน้ำมันทอดเนี่ยก็ไม่เกินแปดนาทีอย่างที่บอกนะคะเก็บไว้ในช่องฟรีซอุณหภูมิสักลบสิบแปดองศานี่ได้นานสิบสองเดือนสิบสองเดือนหนึ่งปี พันหนักนี่ผลิตเมื่อเดือนมิถุนาเห็นไหมคะปีนี้นู่นก็จะหมดอายุมิถุนาปีหน้านู่น เก็บได้นานคุณลูกค้าเนี่ยตัวนี้จะบอกอร่อยอร่อยจริงๆกินกับข้าวเหนียวบ้านเราเนาะ ฟินสุดๆแซ่บอีหลีนี่ส้มตำยายเราเนี่ย ไปซื้อกิน <laughs> กินน้ำกัน อร่อยอร่อยจริงๆนะคะ
นายสเปิร์มส่งรูปหัวใจมาแล้วก็บอกว่าพิธีกรดีต่อใจมากครับ
ว่าแต่ ว่าแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณสเปิร์ม <laughs> หัวใจใหญ่มากขอบพระคุณมากเลยนี่อย่าลืมบอกราคาไปเผื่อใครอยากมาซื้อไก่ทอดเคนตักกี้นี่สองร้อยบาทนะหนึ่งถุงนี่กิโลหนึ่งนะซาเชียล ถุงหนึ่งหนึ่งกิโลหนึ่งเลยนะคะทอดทีเนี่ยโอ้ยห้าหกทีเลยนะเนี่ยกว่าจะหมดอันนี้สองร้อยสามสิบต่อหนึ่งถุงหนึ่งกิโลนะคะ เนี่ย ขายดีจริงๆขายดีจริงๆตัวเนี้ย ตัวต่อมาอ่ะยุโรปนี่ไงยุโรป chicken นะคะนี่ ไก่ยุโรป รสชาติเนี่ย โอ้แต่ลืมบอกรสชาติว่าเคยกินน่ะตอนปีที่แล้วว่าอร่อยมากเลยนะ ไก่เคนตักกี้นะรสมันจะแบบ มันจะเป็นรสของคนยุโรปนะมันจะไม่เผ็ดมากเคนตักกี้ถ้าเป็นแบบว่าปีกไก่อบซอสญี่ปุ่นน่ะเขาจะใส่ซอสญี่ปุ่นเข้าไปด้วยนะ มันจะมีความหอมซอสญี่ปุ่น แล้วมันอร่อยมาก ดูแบบทอดอย่างเงี้ยกลับมาใหม่มันอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนะทอดปุ๊บแล้วมันจะเหมือนแบบ โอ๊ยบอกไม่ถูกอ่ะรู้แต่ว่ามันอร่อยจริงๆยิ่งถ้ากินตอนร้อนๆนะคะอร่อยจริงๆยุโรป chicken ยุโรป chicken เนี่ยก็จะมีรสชาติแบบคนยุโรปเช่นเดียวกันเราจะไม่เผ็ดมากตอนนี้เด็กก็ชอบทานนะคะมันจะรสชาติมันจะแบบอ่อนๆกลางๆพอดีพอดีเลยนะคะตอนนี้ก็สุกแล้วเช่นเดียวกันก็ไปทอดลักษณะเดียวกันเลยค่ะทอดแป๊บเดียวก็สุกพร้อมทานได้เลยนะคะเก็บได้เป็นปีเหมือนกันอันนี้ผลิตวันที่สิบห้าเดือนหกปีนี้นู่นหมดอายุสิบสี่เดือนหกปีหน้านู่น เนี่ยเก็บไว้ได้นานแนะนำเลยค่ะช่วงเก็บตัวโควิดเนี่ยดีต่อใจที่สุดก็คือสิ่งนี้นะคะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นปีกไก่อะค่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้เป็นสินค้าใหม่ค่ะ
อ๋อเป็นสินค้าใหม
อันนี้เป็นปี่กไก่สด
ของซิปเปอร์ ตายแล้วจะอันนี้ได้ไหมอ่ะ อ่ะหนุ่มๆมาอีกทีนึงสิคะ
เอ่อ คุณนายสเปิร์มบอกว่า เอฟ ซี พี่ต้นครับ
โอ๊ย
คุณต้นมี เอฟซี
<laughs> นี่คุณต้นมานี่สิ เอฟ ซี มา เอฟ ซี มาบอก เอฟ ซี พี่ต้นแล้วกำลังแกะสตออยู่นะคะคุณนายสเปิร์ม นี่เขาแกะสตออยู่ <laughs> คุณนายสเปิร์มคุณคุณต้นคุณหันมาแล้วก็ยกนิ้ว mini heart ให้คุณนายสเปิร์มหน่อยสิขอ mini heart ให้คุณนายสเปิร์มหน่อย mini heart กินกินจะต้อไปกินจะต้อไหม <laughs> อันนี้นี่ของใหม่ของใหม่ที่ แอดมินบอก
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นปีกสด
ปีกสดๆเลยนะคะอันนี้ก็อัดแบบ อัดเย็นมาเนาะอัดแท่งมาเลยแข็งมาเลยโป๊กๆเลยนะคะ อันนี้เก็บไว้ได้นานประมาณไหนอะแอดมินพอจะรู้ไหมอะ คุณต้นคุณต้น คุณต้นขอข้อมูลหน่อยอันนี้เก็บเก็บไว้ได้นานประมาณไหนคะตัวเนี้ย ปีนึงเลยเหรอคือถ้าเราถ้าเราแกะแกะซองแล้วแล้วก็เอาไปทำแต่ว่ากินยังไม่หมดอะเอาไปแช่อีกก็ได้ปีนึงเหมือนกันป่า
ถึงปี
แนะนำเลยค่ะโซเชียลโอ๊ยป้าเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เสียงตดฉันนะคะฉันอุทานเนาะ <laughs> มันเก็บไว้ได้นานเป็นปี โซเชียลเนี่ยไก่สดแช่แข็งไก่ปรุงรสเกรดส่งออกก็เก็บได้เป็นปีนี่ก็แช่แข็งก็เป็นปี คุณต้นและไก่เป็นตัวนี่ก็เป็นปีใช่ไหม เนี่ยถึงปีไหม ป๊าดชาวโซเชียลเนี่ยแนะนำเลยนะใครเก็บตัวอยู่ตอนเนี้ยเก็บตัวช่วงโควิดอยู่ตอนเนี้ยอยากกักตุนสินค้าเนี่ยแนะนำเลยค่ะ มาแผนกนี้เลยซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแผนก ผักโครงการหลวงเนี่ยก็จะมีสินค้าไก่ปรุงรสตรงนี้ด้วยนะคะ ขอจะกอแผนกคุณคุณต้นนะคะคุณต้น mini heart ที่เป็นขวัญใจของคุณนายสเปิร์มอ่ะ <laughs> นี่นะโอ้เนี่ยมาตามหาเขาได้เลยนะคะตรงนี้ แล้วก็อยากจะแนะนำคุณลูกค้าเนาะแล้วก็ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะมีมีไก่สลัดด้วยนะสงสัยหมดแต่ช่วงนี้เขาจะแบบว่าออเดอร์มาเยอะตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะไก่สลัดเนี่ยก็กินกับสลัดอันเนี้ย ก็แกะเลยแกะเลยแล้วก็คือกินแกะแล้วกินได้เลยนะตัวเนี้ยคือกินเย็นกินร้อนก็ได้ ตัวเนี้ยกินเย็นก็ได้กินร้อนก็ได้ พวกไก่สลัดพวกเนี้ยค่ะ คุณนายสเปิร์มบอกคนที่ถือกล้องน่ารักจังเลยรู้ได้ยังไงอะรู้ได้ยังไง <laughs> เขาไม่ได้เปิดกล้องหน้าคุณรู้ได้ยังไง จะจะโกรธเขาทำไมเนี่ยขอโทษด้วยนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆตาถึงนะน่ะนายสเปิร์มอ่ะ <laughs> นี่แล้วก็ฝากไว้นะคะเรื่องสุดท้าย Sunee Supermarket เดลิเวอรี่นะโซเชียลอันนี้เรามีแบบว่าส่งออนไลน์ด้วยนะคะสนใจก็ add ไลน์ของ Sunee Supermarket มาแล้วก็สั่งของออนไลน์ให้ส่งเคอรี่ก็ได้นะบอกแม่ค้าใส่ใจออนไลน์ไปนะคะยังไงก็ติดต่อทักแชทแอดมินเข้ามาแล้วกันถ้าสนใจ นะคะเอาล่ะวันนี้ ได้เวลาไม่ใหญ่ไปกินไก่กันนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะจะเดินเที่ยวขอบคุณที่ติดตามนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มามามากินไก่มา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  จะเป็นตาแซ่บปะน่ะปะน่ะปะน่ะน่ะโอ้แต่พลังหลายได้กินไก่แล้วพลังหลายแห้ง <laughs> กินยังแล้วกินยังแล้วกิน <laughs>